ขอไมค์ขึ้นด้วยครับผม
ขอไมค์ขึ้นนะครับผม
มาแล้ว
แม่ วันนี้แต่งตัวเต็มนะฮะ
อ๋ออย่าเลย
อะไรนะฮะ ทีละคนหนึ่งขอคนหนึ่งครับ
บอกรอ
ถอด ฮะ
บอกว่ารอ
เอารอ ยังได้ยินว่าถอดที่เพิ่งออกมาจะถอด นี่คุณ แค่ว่าจะถอดออกมาก็ให้ถอดเลย
บอกว่ารอแต่แป๊บเดียวเท่านั้นนะผมใส่วิกตั้งนานไม่มีชมสัก
อ๋อหลอกครับหลอก นี่ ผมทรงนี้นี่
ทำไมครับ
เซ็ตนาน
เหรอ
เซ็ตนาน
เอาว่าไงคุณ
ก็โอ้โหแต่วันนี้ แหมผมเฮียมาแรงนะ ผม นี่เป็นมาทาดอร์มาก่อนไหม
ใช่
ระวังนะทิมขิดนะครับ ระวังนะเดินไปสี่แยกทิมไล่ขวิดนะ
ว่าไงครับคุณ คุณเดินขึ้นมานี่คุณต้องมีซัมติงแน่ๆเลย
ก็จะยืนทำไมครับ เชิญครับเชิญครับเชิญพักสิครับ
เฮ้ย เชิญผมทำไม
เชิญไปพักครับ
ยังไม่พักยังพักไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ผมยังไม่ได้อัญเชิญอาจารย์ผมขึ้นมาเลย อาจารย์ นั่นแหละครับ ใช่อาจารย์
สวัสดีครับ
นี่พวกคุณผิดคิวกันใช่ไหมเนี่ย
อ้าวคุณดูหายไปไหนหมดอ่ะ
อยู่ฝั่งโน้นครับพี่ อยู่ฝั่งโน้นครับอาจารย์
สวัสดี
คนที่คุณต้องบอกว่าเชิญไปพักคือวงข้างหลังครับไม่ใช่ผมผมต้องอยู่ต่อ
อ๋อ
เดี๋
โอ้ยคุณไม่ทำกันบ้านมา
ยว มางานเดียวกันปะเนี่ยเอาจริง
เออเอาแล้วไง
เมื่อกี้เห็นมันนั่งคุยกันมาสักเกือบชั่วโมงอะ แล้วก็พิซซ่าถาดหนึ่งปีกไก่กล่องหนึ่ง มันได้แค่นี้ใช่ไหมเนี่ย
ฮะแล้วยืนทำไมครับ
ไปก็ได้
ยืนทำไมครับ
เดี๋ยวตกลงพวกมึงสามคนเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า ดู
ถ้าพูดอย่างนี้ผมก็ต้องลงแล้วสิครับ
ผมก็ไปดีกว่าครับ
จริงๆมันควรจะไปได้ตั้งนานแล้วแหละฮะ
ใช่ครับ แฟนๆครับ
ครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวผมถามแฟนผมที่อยู่ข้างๆผมนี้นะครับ
ไม่อยากเป็นแฟนด้วย
เฮ้ย
ไม่ คือสอนเขามานานมากนะ
ครับ
แล้วก็ เริ่มหลงรักเขามาเรื่อยๆ แต่ว่าบอกใครไม่ได้เพราะว่า เดี๋ยวผัวผมด่า
มีพูด วาย เฮ้ย อาจารย์
อะไร
นี่คือที่ผมรู้มาตลอด
ตัวตนที่แท้จริง
นี่คือมีเมียบังหน้าใช่ไหม
เขาเนี่ยจะบอกตัวเองตั้งหลายทีแล้วล่ะ ไหนๆก็ไหนนะนี่มีความในใจจะบอกอย่าง
ครับผม
ถามจริงเลยมีความรู้สึกยังไงที่มีคนรักเยอะขนาดนี้
ดีใจ ดีใจมากๆ
เหรอทำตัวถูกไหม ไม่คือมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกนะว่า เขาคนเดียวเนี่ยหัวใจเขามีดวงเดียว แต่เขาเก่งมากนะที่เขาแบ่งปันความรักให้ทุกคนได้ทั่วถึง เก่งมากอ่ะ คือมันเป็นภาพที่ ย้อนหลังกลับไปตั้ง3 หรือ 4 ปีที่แล้วที่ผมเจอเขาใหม่ๆเนี่ย มันคือเด็กคนหนึ่งที่เวลาแม่งมาที่บ้านแล้วมาสอนนะสิ่งแรกที่มันจะทำก็คือมันจะไปหามุมห้องห้องหนึ่งแล้วมันก็จะไปนั่งยองๆหรือไม่ก็นั่งกับพื้น แล้วสิ่งที่มันทำก็คือ คือไม่น่าเชื่อว่า
โหหมดแล้ว
ไอ้คนที่แม่งมีชีวิตแบบเหมือนเด็กมีปัญหา ทำไม ไม่หรอกแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถเยอะมากเยอะมากซะจนที่แบบว่าวันนี้เขาก็พิสูจน์ตัวเขาเองแล้วว่าเขาเก่งจริงถูกปะ ไม่ผมภูมิใจนะว่าผมเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ได้
เอ้ยดราม่าทำไม
อ้าวเหรอ
นี่แหละครับอาจารย์ผมฮะสอนผมตั้งแต่
ครับ ตัวแค่นี้
เฮ้ยเด็กไปเปล่าวะคนหรือลูกกอก ตั้งแต่ AF7 ตั้งแต่ไปออดิชั่น AF7
เออใช่ ตั้งแต่มันยังไม่เลิกกัดเล็บอะ
ใช่ตอนนี้ก็ยังไม่เลิกนะ
จริงเหรอ
กับเปาโล
เหรอเนี่ยเวลาไปรักษาที่ถ้ำกระบอกเนี่ยเวลาไปเลิกกันเนี่ยอ้วกออกมานี่เป็นเล็บหมดเลย
AF นี่แหละครับสอนผมมาตั้งแต่ AF7 ฮะตอนนี้
แล้วได้อะไรบ้าง
ประมาณได้เยอะแยะเลย
เอ๊ะไหนแล้ว
เรื่องไม่เป็นเรื่องอะเต็มเลย
ขอบคุณมาก
ล้อเล่นฮะ
เขาบอกว่าไม่ค่อยได้เรื่องอะไรแต่ลาวใช่ไหม
ว้าย ก็วันนี้ฮะถือว่าเป็นวันดีเรื่องงามยามดีไม่ค่อยได้
เฮ้ย แต่แบบนี้ มือซ้ายเรายังว่างอยู่ เรื่องทำงานอยู่
สงสารน้องขุนพลหน่อยไหม
ไม่ใช่หรอกคือเราก็อยากจะ กูพูดเล่น กูมีสมองเหอะ ไม่ขืนเราไปทำอะไรคชานะโอ้โหนับดูสิกี่เท้าเนี่ย เสร็จแน่ๆ
ส่วนใหญ่เขาจะชอบนะเวลาผมโดนยำ
<laughs> นี่ตกลงรักจริงไหมเนี่ย
นั่นไงมาแล้วพี่ไม่น่าไป
อะไร อะไร
ทำเลยทำเลย
ทำอะไร ให้ทำอะไร นี่กลุ่มข้างหลังนี่ลามกตั้งแต่เมื่อกี้ละ
ทำไมพี่
คือเป็นคนที่แบบทำ ตัวแบบผิดแปลกจากชาวบ้านตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
ยังไงครับ
ตั้งแต่ราคาที่ซื้อไปอยู่ตรงนู้นแล้ว
ฮะ
หนึ่งแล้วนะสองก็คือเมื่อกี้อยู่ดีก็บอกเต้นเลยเต้นเลยข้างหน้านั่น อะไรเต้นอะไรวะอะไรแต่เต้นเลยเต้นเลยไอ้นี่ก็หูไม่ดีถอดเลยอะไรมาถอดเลย
ไม่ไงพี่
อ๋อก็คือถอดเลยก่อน
ทุกๆมินิคอนของผมจะมีมาเรื่อยๆถอดเลยถอดเลยถอดเลยให้อย่างนี้ไปอยู่จำบะอยู่หรือเปล่า
อ๋อเหรอ ไม่ถ้าเกิดเขาถอดจะดูเลยเขาเอาถามจริงอ่ะจะดูเลย
อาจารย์ผมว่าเราร้องเพลง
ดีวะดีวะ
เราจะบอกว่าผมนะครับไม่ค่อยได้ร้องเพลงกับอาจารย์ผมเท่าไหร่
เพราะมันไม่ค่อยเชิญผมครับเดี๋ยวขอโทษนะฮะป้ายอันนู้นกลับหัวครับช้าๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อันนู้นด้วยครับเช็คป้ายด้วยครับใครเอาป้ายมาดูด้วยครับกลับหัวครับเต็มไปหมดเลยครับ นะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่แหละฮะ
เห็นแล้วมันแค้นใจไม่ได้หรอกใครทำกับลูกศิษย์ผมอย่างนี้ไม่ได้อย่าทำอย่างนี้ขอร้อง
โอ้
เช็คก่อนฮะเช็คก่อน
เรื่องตลกตลกจากอาจารย์ก็ตกมาอยู่กับผมเนี่ยซะเยอะเลยฮะ ก็วันนี้มีเพลงหนึ่งเพลงอยากจะมาร้องกับอาจารย์ของผมให้ทุกคนได้ฟังกัน ส่วนใหญ่ภาพแบบนี้จะเกิดเฉพาะในห้องซ้อมครับ แต่วันนี้ทุกคนเป็นเกียรติมากที่มาฟังผมกับอาจารย์ผมร้องเพลง ลองฟังดู
พูดดีๆเอาเลย
ไม่เขิน มีกีตาร์ก่อกีตาร์ไว้
ครับ
ดีใจมากๆครับที่
ครับ
ไม่รู้อ่ะ <laughs> ดีใจอ่ะก็มันดีใจอ่ะได้มาร้องเพลง
แล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยมันดีใจเรื่องอะไร
ดีใจที่ได้ขึ้นมาร้องเพลงกับพี่ในวันนี้บนเวทีนี้
อ๋อใช่ผมก็ดีใจ
เคยคิดไว้
ผมก็ดีใจแล้วแต่ผมแค้นใจตอนแรกเลยนะเปิดมาปุ๊บแค้นใจเลยรู้ป่ะ
ทำไมพี่
พี่เขาบอกว่าวันนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวของเขาครั้งที่8กูเพิ่งได้มาครั้งแรก
ไม่ใช่อย่างนั้นคือพี่ต้องเข้าใจตรงนี้นะมัน8ครั้งก็จริงมันมีคอนเสิร์ตโอ้รู้แล้วจ้ะ ครั้งที่เป็นแบบครั้งใหญ่ๆก็คือมินิคอนเสิร์ตวันเกิดครั้งที่แล้วเป็นครั้งแรกเตรียมตัวไม่ทัน
ครับ อ่า อ๋อโอเคโอเค
ยังไม่รู้จะเชิญใครอะไรยังไงดี
อ๋อก็เลยไม่โทรบอกผมเลย
ก็เลยตัดปัญหาซะเลย
กูคือปัญหาของมึงเหรอเนี่ย
ไม่ไง ครั้งนี้
อ่า
เราเรียกว่ามีประสบการณ์มาแล้ว
มีประสบการณ์มาแล้ว
ผ่านอะไรมาหลายๆอย่างรู้เห็นก็เลยแบบคิดว่าเชิญอาจารย์มาดีกว่า
ว้าว แล้วไงต่อ
หลังถลอกหมดแล้วเนี่ยแผลตลอด ขอบคุณ
อ่ะขอบคุณครับขอบคุณทุกคนด้วยขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่อาร์ตมากๆครับ ขอเสียงปรบมือให้
ขอบคุณครับ
อาจารย์ผมด้วยครับ
ผมขอให้เขาไปไกลขึ้นเรื่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น ไม่อย่างนั้น มีคนรักมากขึ้นเรื่อยๆมีแฟนคลับมากขึ้นเรื่อยๆร้องเพลงเพราะขึ้นเรื่อยๆมีงานเยอะขึ้นเรื่อยๆทุกอย่างมากขึ้นเรื่อยๆสาธุอย่าไปสาธุรถติดไปสาธร
โอ้ ไป
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ